กินอ่อมหวายเด้อนะ สวัสดีค่ะ สบายดี พี่น้องปองปายสุขุทุกคนคือเก่าคือเดิมจ้าวันนี้สาววิจะพาทุกคนกิน อ่อมหวายใส่เห็ดเผาะจ้าทุกคนเนี่ย แต่อันนี้ก็ขาไก่โตๆจ้าเนี่ย อันนี้จะเป็นเมี่ยง น้ำพริกอันนี้ทุกคน มีแขกไม่ได้รับเชิญนะทุกคนนะ อืม อาวิจะกินข้าวกล้อง อืม มาเด้อทุกคนเด้อมากินข้าวด้วยกันเด้อ ฝากทุกคนกดกดติดตามกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อทุกคนเด้อ กินไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยเด้อ ตอนบ่าย เห็ดเผาะ หยิบเอาก็ได้เข้า กินคนเดียว ไม่ได้ใช้ช้อนกลางนะ อืม แซ่บ อืม อืม กินเยอะมากทุกคน แล้ว หมดจานเลย ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่มาให้กำลังใจนะคะ หยุด กราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ลงก่อนนะคะ ทุกคน อือหือไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย น้องหมาจะกินข้าวแล้วไปก่อน ลงเร็ว ลงข้างล่างเร็ว เอาเอา ลงเร็ว